Well, he's only the greatest detective alive.
I suspect you invited me for reasons other than the fun.
นักแสดงเป็นตัวจริงโด่งดังทั้งหมดทั้งสิ้นครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Trailer Talk นะครับดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder เหมือนเดิมนะครับ เรากลับมาพร้อมกับตัวอย่างภาพยนตร์ที่น่าสนใจกันครับ แล้วก็ใครอยากจะติดตามเนื้อหาที่เกี่ยวกับภาพยนตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับ รับรองว่าเนื้อหาที่เรา Viewfinder จัดมาให้เนี่ยไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับ และตัวอย่างที่เราจะมา Trailer Talk กันในสัปดาห์นี้ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นตัวอย่างใหม่ล่าสุดครับของหนึ่งในหนังที่ผมว่าเรารอกันมานานเหลือเกินครับ การผจญภัยครั้งใหม่คดีใหม่ของ Detective ปัวโรในภาพยนตร์เรื่อง Death on the Nile นั่นเองครับ
Murderer is one of you.
Death on the Nile คือหนึ่งในนิยายชุดประมาณ สามสิบ เล่มนะครับ ชุดนักสืบปัวโรของนักเขียนอย่างอากาธาคริสตี้ครับ เรื่องราวของนักสืบชาวเบลเยียม ที่มีฉากหลังอยู่ในช่วงยุคประมาณสงครามโลกครั้งที่ สอง ครับ และเป็นนิยายเล่มที่ สอง ครับ ที่ถูกทาง twentieth Century Studio และ Kenneth Branagh หยิบมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ครับ Death on the Nile ถือว่าเป็นนิยายที่ดังพอสมควรนะครับ แล้วก็ถูกดัดแปลงเป็นหนังมาแล้วครั้งนี้ครั้งที่ สาม ครับ เหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องราวฉากหลังที่เกิดในประเทศที่มีความน่าสนใจครับ ส่วนตัวเนื้อเรื่องก็มีส่วนผสมของเรื่องความรักนะครับ ดังนั้นด้วยองค์ประกอบต่างๆเนี่ย Death on the Nile ดูเหมาะจะถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์มากๆเลยนะครับ โดยหนังเรื่องนี้ถ่ายทำกันมาตั้งแต่ สาม ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ถูกเลื่อนหลายรอบครับ เพราะโควิด สิบเก้า กำหนดฉายล่าสุดนะครับ ลงตัวที่เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ครับ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เราก็น่าจะได้ดูแล้วก็มันจะต้องไม่เลื่อนฉายอีกแล้วนะครับ ซึ่งในหนังภาคก่อนนะครับ เรื่องราวใน Murder on the Orient Express เนี่ยจบลงเอาไว้เนี่ยตอนที่มีคนมาชวนให้ปัวโรไปช่วยสืบคดีที่แม่น้ำไนล์ครับ ซึ่งแฟนๆของปัวโรเนี่ยรู้ทันทีว่ามันคือการปูเข้าสู่ Death on the Nile นั่นเองครับ เราไปดูตัวอย่างนี้ของ Death on the Nile กันดีกว่านะครับ ว่าเขามีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจอยู่ในนั้นบ้างครับ
Ladies and gentlemen.
แน่นอนครับ เรื่องราวในหนังเนี่ยเกิดขึ้นที่แม่น้ำไนล์ประเทศอียิปต์ครับ เหตุการณ์ในหนังน่าจะเกิดช่วงประมาณปี พันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นปีที่อากาธาคริสตี้เขียนนิยายเรื่องนี้ตอนนั้นเลยครับ แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่การเที่ยวล่องแม่น้ำไนล์ด้วยเรือจักรกลไอน้ำเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมพอสมควรครับ ตัวหนังปูให้เราเห็นตัวละครกลุ่มใหญ่ครับที่ถูกเชิญมาให้ล่องแม่น้ำไนล์ไปด้วยกัน ซึ่งไม่ใช่การท่องเที่ยวตามธรรมดานะครับ แต่เป็นการมาร่วมงานวิวาห์ของสองตัวละครสำคัญในเรื่องครับ
Please welcome the newlyweds, Mister and Missus Simon Doyle.
นั่นก็คือคู่รักที่กำลังจะแต่งงานกันไซมอนและลินเนตที่รับบทโดยอาร์มี่แฮมเมอร์และแกลกระโดดนั่นเองครับแต่คนดูเนี่ยน่าจะรู้กันดีครับว่าการแต่งงานและการท่องเที่ยวครั้งนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างไม่ราบรื่นแน่นอนครับเพราะว่าหนึ่งในแขกรับเชิญก็คือนักสืบปัวโรครับ
He's only the greatest detective alive.
ประเด็นที่การมีปัวโรอยู่ที่ไหนก็จะมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นที่นั่นเนี่ยเรื่องแบบนี้เรียกว่า Detective ปัวโรนะครับเป็นต้นฉบับก่อนคินไดอิจิกับโคนันของประเทศญี่ปุ่นด้วยซ้ำไปนะครับที่ตัวละครตัวนี้ไปโผล่ที่ไหนมักจะเกิดเหตุฆาตกรรมที่นั่นครับแต่บอกว่าปัวโรเป็นตัวซวยอะไรทำนองนั้นคงจะไม่ใช่ครับเพราะตัวเขาเองเนี่ยมักจะถูกรับเชิญไปในสถานที่ที่กำลังมีความเสี่ยงว่ามันจะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นอยู่แล้วครับและงานนี้คนที่เชิญ Detective ปัวโรมาไม่ใช่ใครที่ไหนครับแต่เป็นตัวเจ้าสาวอย่างคุณเลนเดตนั่นเองครับที่เจ้าตัวบอกกับปัวโรตรงๆว่าเธอสังหรณ์ใจว่ามันน่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นแน่นอนว่าฉากหลังของหนังคือแม่น้ำไนล์ในประเทศอียิปต์นะครับแต่จริงๆแล้วหนังถ่ายทำกันที่ประเทศอังกฤษครับและส่วนใหญ่ถ่ายทำกันในสตูดิโอส่วนฉากนอกสถานที่นั้นไปถ่ายทำกันที่โมร็อกโกในฉากของมหาวิหารอาบูซิมเบลครับที่สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อการถ่ายทำครับ แต่แน่นอนนะครับแม้ว่าหนังจะมีฉากแม่น้ำในสถานที่ต่างๆในประเทศอียิปต์ให้เห็นแต่ฉากสำคัญที่สุดของหนังประเภทนี้ก็คือสถานที่ปิดตายนั่นเองครับที่ตัวละครทั้งหมดถูกขังรวมกันไว้จนเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นในหนังเรื่องนี้สถานที่ที่ว่าก็คือเรือล่องแม่น้ำที่มีชื่อว่าคาเนกลำนี้นั่นเองครับเรื่องของเรื่องก็คือตัวเลนเน็ตที่เป็นเจ้าสาวเองเนี่ยกำลังโดนปองร้ายครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าแจ็คกี้ที่เป็นอดีตคนรักของสามีเธอครับที่ติดตามมาในการเดินทางครั้งนี้ด้วยครับซึ่งการติดตามมาของแจ็คกี้ก็เป็นที่น่าสงสัยนะครับเพราะเลนเน็ตเชื่อว่าเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อคนนี้ยังไม่สามารถตัดใจจากสามีเธอได้นั่นเองครับ
Someone is dead.
และสุดท้ายก็เป็นไปตามคาดครับเมื่อมีคนถูกฆาตกรรมจริงๆแน่นอนว่าฆาตกรเนี่ยแฝงตัวอยู่ในกลุ่มคนที่เดินทางมาร่วมกันครับและที่สำคัญที่สุดฆาตกรอาจจะไม่ได้หยุดลงเพียงแค่เหยื่อคนแรกครับเมื่อมีฝนตกจะมีเหยื่อคนต่อไปครับ
The murderer is one of you.
แน่นอนว่าหนังสไตล์นี้นะครับจะมีตัวละครต้องสงสัยเต็มไปหมดเลยครับฆาตกรอาจจะเป็นใครก็ได้ที่น่าสงสัยมากๆหรือเป็นไปได้กระทั่งคนที่เดินทางมาแบบดูเหมือนจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับตัวละครหลักของเรื่องเลยก็ตามครับ
Were you aware of any grudges?
Madame is used to getting what she wants.
Never again is what
I don't feel safe here.
ลินเน็ตและว่าที่สามีเนี่ยกลายเป็นเป้าหมายของการปองร้ายโดยตรงครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างการเดินทางมาเยือนโบราณสถานสำคัญอบูซิมเบลที่มีคนพยายามจะผลักหินมาทับให้ทั้งคู่ตายครับแต่ใครล่ะที่น่าสงสัยที่สุดแน่นอนผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากแจ็คกี้ สาวสวยที่ดูเหมือนจะตัดใจจากคนรักของเลเน็ตไม่ได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ใครตามนิยายของอากาธาคริสตี้มาตลอดเนี่ยจะทราบดีครับว่าทุกตัวละครล้วนแล้วแต่มีโอกาสเป็นฆาตกรได้ทั้งหมดทั้งสิ้นครับ แม้กระทั่งตัวเลเน็ตเองก็ตามครับ ที่โดนแจ็คกี้กล่าวหากลับเหมือนกันว่า เธอเองก็ไม่น่าไว้ใจเหมือนกัน แล้วเป็นคนประเภทที่ว่าถ้าอยากได้อะไรก็ต้องได้มันมาครับแต่ที่แน่ๆก็คืออากูโปโรบอกว่าเหตุการณ์ฆาตกรรมครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนครับ แต่มีใครบางคนวางแผนเอาไว้อย่างแยบยลครับ
The murder was methodically planned.
ฆาตกรรมเนี่ยเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของความรักความหึงหวงและที่สำคัญ เรื่องความโลภก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันที่ทำให้เกิดฆาตกรรมครั้งนี้ขึ้นครับ เพราะในหนังเนี่ยแสดงให้เราเห็นครับว่ามีเครื่องประดับล้ำค่าชิ้นหนึ่งครับที่กลายเป็นปัจจัยสำคัญของเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ เครื่องประดับที่ว่าก็คือเพชรสีเหลืองเม็ดนี้ครับ โดยเพชรที่ใช้ในการถ่ายทำเป็นเพชรสีเหลืองหรือว่า Yellow Diamond ของจริงครับ ที่ผู้สร้างหยิบยืมมาจากทิฟฟานี่เพื่อใช้ในการถ่ายทำเรื่องนี้โดยเฉพาะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ ฆาตกรอาจจะไม่ได้มีแค่หนึ่งคน อาจจะเป็นการร่วมมือของใครบางคนก็เป็นไปได้ครับ และข้อดีอย่างหนึ่งของหนังฟอร์มใหญ่ระดับนี้ก็คือ ทฤษฎีดาราดังไม่สามารถใช้ได้กับหนังชุดนี้เสมอไปครับ ทฤษฎีดาราดังคืออะไร ทฤษฎีดาราดังก็คือ การที่มีนักแสดงชื่อดังระดับซูเปอร์สตาร์เกินหน้าเกินตาตัวละครอื่นๆอยู่ในเรื่องอยู่เนี่ย มันเป็นข้อบ่งชี้ไม่น้อยครับว่า ถ้าตัวละครตัวนั้นต้นต้นเรื่องดูเหมือนว่าจะไม่มีบทแล้วก็ท้ายที่สุดแล้ว ทฤษฎีดาราดังจะบอกกับเราว่าไอ้คนที่ดังที่สุดนั่นแหละครับที่จะเป็นฆาตกรครับ แต่หนังระดับนี้นะครับดาราที่มาเล่นต้องยอมรับว่าดังด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นครับ เอาแบบไม่ดูเนื้อหาเลย ไม่ดูอะไรเลย ทุกคนก็มีโอกาสมีบทเด่นด้วยกันทั้งหมดนะครับ ตัวละครในหนังมีทั้งนักเขียนนิยายชื่อดังที่เดินทางมากับลูกสาว ตัวดาราที่แสดงเป็นลูกสาวก็คือลีทิเทียไรท์จากหนังเรื่อง Black Panther นั่นเองครับ มีศิษย์เก่าของ Marvel ก็ต้องมีศิษย์เก่าของ Game of Thrones อยู่ในเรื่องครับ นั่นก็คือโรสเลสลี่เจ้าของบทอีกริดจาก Game of Thrones นั่นเองครับนอกจากนั้นแล้วยังมีตัวละครเพื่อนของปัวโรนะครับที่เป็นคนติดต่อให้เขาเดินทางมาในทริปนี้ เป็นตัวละครที่มีบทบาทในนิยาย แล้วก็หนัง Murder on the Orient Express ด้วยครับ แต่ในนิยาย Death on the Nile เนี่ยเขาไม่ได้มีบทอยู่นะครับ ในเวอร์ชันหนังกลับมีบทเข้ามา แถมยังใส่บทแม่ของเขาที่แสดงโดยนักแสดงชื่อดัง ระดับตำนานอย่างเอเนตเบนนิงเข้ามาด้วยครับ ในตัวอย่างตัวละครของเอเนตเบนนิงดูเหมือนจะมีบทบาทเยอะพอสมควรนะครับหรือว่า Death on the Nile ฉบับภาพยนตร์ครั้งนี้อาจจะมีความแตกต่างจากนิยายต้นฉบับพอสมควรครับ
Was methodically planned.
เรียกว่าแม้แต่ตัวละครที่เคยโผล่มาในหนังภาคที่แล้วเนี่ยพูดตามตรงว่าก็ไม่สามารถไว้ใจได้ครับ เพราะพอบวกเพื่อนของปัวโรตัวนี้เข้าไปเนี่ยแกก็ดูมีอะไรน่าสงสัยอยู่ไม่น้อยครับ ส่วนนักแสดงคนอื่นๆ ต้องบอกว่านักแสดงเป็นตัวจริงโด่งดังทั้งหมดทั้งสิ้นครับ ที่มีทั้งดาราตลกชื่อดัง นักแสดงละครเวทีระดับรางวัลของอังกฤษ ทุกคนจึงล้วนแล้วแต่เป็นผู้ต้องสงสัยทั้งหมดครับ
Find who did this.
อย่างไรก็ตามนะครับทันทีที่ตัวอย่างตัวนี้ปล่อยออกมานักแสดงคนที่คนสนใจมากที่สุดว่าบทบาทของเขาในตัวอย่างจะเป็นอย่างไรกันแน่ก็คืออาร์มี่แฮมเมอร์นั่นเองครับเช่นเดียวกันกับดาราหลายๆคนในยุคนี้นะครับระหว่างที่ถ่ายทำหนังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วหนังกำลังโดนเลื่อนฉายอยู่เนี่ยอาร์มี่แฮมเมอร์ดันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอื้อฉาวครับซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องของการคุกคามทางเพศอื้อฉาวขนาดไหนก็ฉาวขนาดที่ทำให้ตัวแกเองเนี่ยโดนถอดออกจากบทหนังที่ถูกวางตัวเอาไว้แล้วทั้งหมดครับลือกันว่าอนาคตของอาร์มี่แฮมเมอร์แทบจะหมดในวงการบันเทิงไปเลยแหละครับจุดนี้ทำให้หลายคนสงสัยครับว่าจริงๆแล้วในหนังเรื่องนี้เนี่ยบทของอาร์มี่แฮมเมอร์จะเป็นยังไงกันแน่ซึ่งผู้สร้าง Death on the Nile ก็ยังยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการเปลี่ยนนักแสดงให้ใครมาแสดงแทนหรือว่าจะมีการถ่ายทำอะไรใหม่นะครับในตัวอย่างก็เห็นได้ชัดๆแหละครับว่าบทบาทของเขาเนี่ยเด่นทีเดียวครับไม่มีความพยายามในการตัดต่อหรือว่าลบตัวละครตัวนี้ทิ้งออกไปครับ
You are mad.
Can I not trust you?
What do you want me to say?
ซึ่งก็อาจจะพูดได้ว่าในช่วงเวลาณขณะนี้นะครับ Death on the Nile น่าจะเป็นหนังเรื่องท้ายๆของ Armie Hammer แล้วก็เป็นไปได้ครับผลงานหลังจากนี้ต้องรอกันต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้เขาจะสามารถปรับปรุงตัวหรือไปเข้ารับการบำบัดอะไรให้เรียบร้อยซะก่อนครับซึ่งการที่หนังยังคงมี Armie Hammer เอาไว้อยู่นะครับก็คงเป็นเพราะว่าตัวละครของแกใน Death on the Nile เนี่ยมันโดดเด่นจริงๆครับหวังว่าตัวอย่างนี้คงเป็นตัวอย่างสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะได้ดู Death on the Nile ครับเพราะแน่นอนว่าเสน่ห์ของหนังแบบสืบสวนสอบสวนฆาตกรรมอะไรแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เราอยากรู้ก็คือใครคือฆาตกรตัวจริงและเราอยากรู้เรื่องนี้พร้อมๆกับหนังที่ดำเนินไปครับดังนั้นแล้วผมหวังว่าทางค่ายจะไม่ปล่อยอะไรออกมาสปอยเราคนดูก่อนที่จะได้ดูหนัง Death on the Nile นะครับ
Did you see or hear anything?
I did not trust her. I still don't.
What did you do last night?
You accused me of murder.
และนี่แหละครับตัวอย่างที่ผมจีน Viewfinder หยิบเอามาพูดให้กับทุกคนได้ฟังนะครับใน Major Trailer Talk ครับนำมาถอดรหัสมาดูรายละเอียดต่างๆกันครับว่ามีจุดไหนตรงไหนน่าสนใจอยู่บ้างนะครับและถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากจะให้ผมจีน Viewfinder หยิบเอาตัวอย่างหนังเรื่องไหนนะครับเอามาพูดเอามาเล่าเอามาถอดรหัสกันใน Major Trailer Talk แบบนี้แล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมเข้ามาอ่านนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Someone else is dead.
You lie in my face! Lock the doors!
The murderer is here and will stay here.